ตุ่มเลย นี่ครับ เข้าถึงเข้าไปข้างในเลย เจ็บ ยำวุ้นเส้นเห็ดกรอบนะครับเห็ดกรอบก็คือเห็ดชุบแป้งทอด วุ้นเส้นนี่ก็เป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำจนนิ่มแล้ว ยังกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเอาไปลวกก่อน เห็ดที่ใช้วันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทองแล้วก็ เห็ดออรินจิ หั่นบางๆ อันนี้ก็หั่นเอาตูดเอารากออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะชุบแป้งทอด แป้งทอดกรอบ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลย น้ำเย็น เดี๋ยวค่อยใส่แล้วก็ตีผสม เราจะไม่เน้นข้นนะครับก็มีความ เหลวนิดหน่อย อันนี้เหนียวเลยแหละไม่เหลวอะไม่ข้นด้วย ใส่เยอะเกินไม่ดีนะครับเดี๋ยวไม่ทันเหลวเกิน นี่นะครับ ไม่ข้น เดี๋ยวนิดๆแบบนี้นะครับก็ พร้อมที่จะชุบแป้งทอดแล้ว น้ำมันที่ใช้ทอดนี่ก็ ต้องใส่เยอะๆกันเลยนะครับ หมดขวด ก็จะต้องทำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตุ่มเลย นี่ครับขออนุญาตมือเปล่าเลย ไป ต้องใช้ส้อมจิ้มนะครับให้น้ำมันเนี่ยเขาเข้าถึงเข้าไปข้างในเลย เจ็บ เดี๋ยวในไม่กรอบ แบบนี้เนี่ยนะกลับด้านได้แล้ว นี่ก็จิ้มต่อ นี่นะครับทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลยเนี่ย พอแล้วพอ เห็ดเข็มทองจบไปแล้วมาเห็ดออรินจิ อันนี้ก็ คลุกๆไปเลยนะครับ เวลาใส่ก็ต้องใส่ทีละชิ้น ใส่อันไม่ได้นะเดี๋ยวติดกัน เหลืองกรอบดีแล้ว พอ กุ้งแห้งฝอยนะครับ ทอดไปนานพอแล้ว น้ำมันหมู กระเทียมสับ กระเทียมเจียวเหลืองแล้วนะครับเอาออก หมูสับต่อเลย ซีอิ๊วขาว หมูสับก็เอามาลวนน้ำมันนะครับใส่ซีอิ๊วขาวนี่ก็จะเพิ่มความหอม หมูลวนแค่พอสุกนะครับ ใช้ได้แล้ว วุ้นเส้นนะครับลวกเลย กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวเนี่ยคลุกก่อนเลยนะครับ หมูลวน กุ้งแห้ง ต้นหอมซอยเฮ้ยหอมแดงซอยพริกขี้หนูซอย ผักชี มะนาว หมดเลย น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำเชื่อม ชิมรสชาติก่อนนะครับ รสชาติเป็นที่น่าพอใจเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ตามชอบกันเลยนะครับ เพิ่มสีสันด้วยลูกโดด ถั่วทอดที่ซื้อมาถุงละ5 บาทนะครับเราก็ไปร่อนเอาเกลือออกแล้ว ใส่เกลือไม่ได้เค็มนะครับ เห็ดกรอบนะครับ ก็วางเรียงเลยตามชอบ ยำวุ้นเส้นเห็ดกรอบพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ทดสอบความกรอบให้ชมแล้วนะครับ กรอบมาก ยำวุ้นเส้นเห็ดกรอบขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ทำเองกินเอง นักเลงพอ กุ้งฝอยเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับการปรุงรสใส่น้ำปลาเนี่ยเราก็ต้อง เบาๆมือหน่อย แต่เมื่อกี้นี่ ใส่เยอะเลย <laughs> เค็ม ไปครับไปครับไปครับ โว้ว